สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่โคกหนองนานายโต้รุ่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เช้านี้ผมพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ ผมตั้งใจปลูกนะครับ ก็คือต้นสักนะครับถ้าถามผมว่าทำไมปลูกต้นสักนะครับต้นสักหนึ่งเป็นไม้โตเร็ว นะครับเป็นไม้ที่ขึ้นในท้องถิ่นทางภาคอีสานได้ดีทนแล้งนะครับ ทนแล้งแล้วก็ เป็นไม้ที่ผมชอบอย่างคือเวลาที่เขาออกใบเนี่ยเขาจะใบไม่กางออกเยอะนะครับมันจะไม่ไปบดบังและกินที่ของเขาฝั่งนู้นเยอะนะ ผมปลูกก็ไม่ถึงขนาดว่าชิดนะครับก็ห่างจากแนวรั้วอยู่นะครับเพราะว่าตอนที่ปลูกก็คือ เพื่อนบ้านก็คือเขาก็ดูอยู่ว่าเราปลูกไม่ได้ล้ำที่ของเขาไปนะครับ ทำไมต้องปลูกต้นสักนะครับผมให้เหตุผลอยู่ 5-6 ข้อ ต้นสักเจริญเติบโตได้ดีนะครับทนแล้งปลูกง่าย ทนต่อสภาพอากาศแรงร้อนๆแบบนี้แล้วก็น้ำน้อยนะครับ ไม้สักเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับที่น่าปลูกมีราคาสูงนะครับมีราคาสูง ถ้าเวลาที่ ถ้าใครดูข่าวเวลาที่มีการ สร้างบ้านหรือบ้านไม้สักเก่าๆเนี่ยจะมีราคาที่แพงมากนะครับไม้สักทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับไปสร้างบ้านได้ นะ คือผมเป็นคนชอบเนื้อไม้ของเขาครับเป็นการชอบส่วนตัวด้วยนะเนื้อไม้มันสวยนะครับสีไม่ได้เข้มมากนะครับสีกำลัง สวยแล้วก็ พุ่มไม่กว้างนะครับไม่กางออกเยอะนะครับเห็นไหมครับพอขนาดต้นสูงนี่สูงมากเขายังไม่กางออกจนไป ล้ำที่คนอื่นนะครับ การปลูกนะครับ ถ้าถาม กูรูคนที่เขาเชี่ยวชาญการปลูกต้นไม้ เขาก็จะปลูกระยะห่างที่ แตกต่างออกไปนะครับลักษณะต้นนี้ที่เห็นนะครับ ที่เห็นต้นนี้ที่ปลูกห่างประมาณเมตรครึ่งเองนี่ครับ ปลูกระยะห่างประมาณไม่ถึงเมตรครึ่งด้วยเมตรกว่าๆเมตรหน่อยๆนะครับ ก็เขาก็เติบโตดีนะครับแต่ตรงจุดนี้มันห่างประมาณ3 เมตรได้ตรงจุดนี้ครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงอีกต้นหนึ่งอะ
ตายที่ได้ห่าง 3 เมตรอ่ะ
ฮะ
มันตายที่ได้ห่าง3 เมตร
ไม่ตาย มันรกมันปลูกไม่ได้ตอนแรกเลย
อ๋อ
ห่าง3 เมตรมันก็จริงๆแล้วความตั้งใจของผมคือผมไม่อยากต้องการห่างขนาดนี้ผมจะปลูกไอ้ตัวนี้ประมาณ3 ต้น คือให้ห่างประมาณเมตรครึ่งอะครับต้นสัก เมตรครึ่งแล้วก็ต้นนั้นอีกประมาณได้อีก2 ต้นเป็น5 ต้นละนะครับ5 ต้นแล้วก็ ผมจะปลูกเสริมข้างหลังที่ด้วยนะต้นสัก นี่ครับต้นสัก ใบ ต้นตรงเห็นไหมครับต้นเขาตรงสวยเนี่ย ต้นสักนะครับนอกจากให้ความร่มเงาแล้วเนี่ยนะครับต้นสักจะเป็น ไม้ของสักเนี่ยจะเอามานำมาก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะครับทำไม้อัดไม้ปาเก้ได้นะครับ นำมาผ่าซีกนะครับ ทำเป็นไม้โมเสสก็ได้วงกบประตูหน้าต่างได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นไม้เนื้อแข็ง ปานกลางและทนทานนะครับเลื่อยผ่าใสกบตกแต่งได้ง่าย ชักเงาได้ดีปลวกมอดไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะเด่นของไม้สัก ไม้สักจัดเป็นไม้มงคลนามนะเพราะคนไทย แต่โบราณมาเนี่ย ถ้าปลูกบ้านเป็นสักทองไว้เป็นไม้ประจำบ้านเนี่ยทำให้มีศักดิ์ศรี เป็นศักดิ์เป็นสีครับนะเป็นศักดิ์เป็นสีลักษณะมีศักดิ์ศรีมีเกียรติศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์นะครับนะครับเป็นลักษณะเป็นพ้องเสียง นอกจากนี้นะครับสักกะ หมายถึงพระอินทร์นะครับ เป็นผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ในสวรรค์นะครับโอ้โหนะครับพูดซะขนาดนี้ สัก หรือไม้สักน่าปลูกไหมครับถ้าถามผมน่าปลูก มากนะน่าปลูกมาก ครับสวย เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะต้นสักเนี่ย นะครับเป็นการชอบในส่วนตัวแล้วก็ถามว่า ถ้าใคร ถามผมว่าปลูกต้นไม้อะไรดีนะครับผมแนะนำว่าต้นสักเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากนะครับ สวยและเป็นร่มด้วยนะครับเป็นร่มดีมากนะเป็นร่มดีมาก คือไม่รู้อะผมเห็นต้นไม้แล้วผมชอบมากจริงๆนะครับ เวลาเห็นเขาโตเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ <laughs> นะต้นสักดูนะฮะ เนี่ย เวลาที่ผมปลูกต้นสักผมก็จะบอกเขาว่า ก็รักษาเนื้อรักษาตัวและท่านเติบโต เจริญเติบโต แล้วอยู่ด้วยกัน นะครับเขาก็เติบโตของเขาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นร่มด้วยแล้วก็เป็นไม้ที่ใช้ประโยชน์ในอนาคตด้วยนะครับความตั้งใจของผมจริงๆไม่ได้ปลูกไว้เพื่อตัดครับเพราะต้นสักมันเป็นไม้ที่สวยจริงๆนะครับ แล้วผมก็ปลูกไว้เพื่อที่ใช้ยามจำเป็นถ้าไม่ได้ตั้งใจตัดครับ ไม่ได้ปลูกเพื่อตัดนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ดูคลิปของนายโต้รุ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้นายโต้รุ่งมาตลอดเลยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของนายโต้รุ่งด้วยนะครับ ปุ่มกดติดตามปุ่มกด Subscribe จะอยู่ตรงขวามือของท่านตรงนี้อยู่บนคลิปนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเวลาที่กระดิ่งขึ้นมาให้กดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ